ร้องได้ช่วยกันนะครับ คิดเห็นใจแฟนใหม่อยู่บ่ ผู้สื่อบอกมีคนน้อยใจ ใส่ว่าสั่งแต่จะเขา ผัดไปเว้ากับเขาตอนใด หัวใจแบบใด ฐานะใดบอกอายได้บ่ ปานนั้นมาบ่ทอพบพอ ปานนั้นพอบ่ไป บังบาย แล้วผัดเก็บไปเป็นลูกเขา แล้วผัดแชไปเว้ากันอยู่ลา มาเบากันน้ำอายคิดอยู่บ่ใจแฟนใหม่ก็โอ้ย บ่คือดอกว่าบ่เอามาอายสถานะใดก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันอายเป็นจังสันเจ้าเอาได้ บ่ หักกันหลายผัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับอายแล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา ถึงสิบ่มีเฮาอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสั่งเขาผัดกลับไปเว้ากับเขาตอนได้ คันบ่ได้คิดหยังเพิ่นคือต้องลาไปเว้ากันไหมคันเป็นอายเจ้าสิคือจังใดหรือว่าเจ้าหับได้กันอายเฮ็ดจังสี อดบ่ได้ก็ต้องไปหาเขาสา สิทาดอกสีทาดอก ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับผม ครับจะเอาผัวใหม่บ่แม่โอเคให้ได้มือแรงเด้อผู้ใดจะเอาผัวใหม่ขอเสียงแน่ มามาหลาย บ่คือดอกว่าบ่มา สถานะใดก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันอายเป็นจังสันเจ้าทำได้ บ่ หักกันหลายบัดเลิกเฮ็ดหยัง คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ คบกับอ แล้วก็ควรพอบ่ต้องเว้านำเขา มันบ่มีไผอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่มาสังเขาผัดกลับไปเว้ากับเขาตอนได้ ท่านบ่ได้คิดหยังเพิ่นคือต้องกลับไปเว้ากันไหมท่านเป็นอายเจ้าสิคิดจังใดหรือว่าเจ้าทำได้คันอายเฮ็ดจังสี ท่านเป็นอายเจ้าสิคิดจังใดหรือว่าเจ้าทำได้ คันอายเฮ็ดจังสี ขอบคุณครับ สุดยอดพี่น้องรังสิตครับ เอาพอหอมปากหอมคอเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเขามาพอกับพ่อหนาผู้นำทีมงานใหม่พัชรีครับผม
กับผมคิวต่อไปคงสิเป็นหน้าที่ของหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานครับผมขอเสียงแฟนคลับเพลงเพลงหัวหน้าใหม่นะเร็ว
เดี๋ยวพี่เชษ
บริษัท สาวบ้านนาเดินตามฝันด้วยใจรัก แฟนประจักษ์เชื่อเชียร์ไม่ห่างหาย บนเวทียืนร้องกับแฟนหญิงชาย จุดมุ่งหมายคือสร้างสรรค์ความบันเทิง จากวันนั้นถึงวันนี้หลายปีผ่าน บอกผลงานที่ดีมีให้เห็น ทั้งกลอนลำและบทเพลงให้ได้เป็น ฝากเพลงเด็ดคือหัวใจนิสัยบอดีครับ
นิสัยบ่ดีเขาหาปานนี้ก็ยังบ่ เขามีดี เพราะหัวใจคือจังห่วงหา บ่ลืม ขอบคุณค่ะ ขอเสียงคนหนีผัวมาเที่ยวเนาะ ไม่มีผัว โสด ไม่ย่านผัว ตกลงมาไหนกันแน่
คือห้องสุอันแท้สิ
เออ ตกลงว่ามีผัวหรือว่ามีผัวเลยว่าโสดหรือว่าจังใด กลับบ้านไปได้ยินข่าวว่าคุ้มตาแหล่แล้วผัวติ อย่าสับไปย่านมันภาษาผัวป้ามาได้เอามืออนกันได้ รายงานต่อกับพี่กำลังแบบฉบับหมอลำซิ่งสาวหญิงใหญ่ไม่พัชรี เบาๆหลายอย่าห่างช่วงนี้ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
บ่ทันลำ
โอ้บ่ทันได้ล้าง
บ่ทันลำ
หัวก็ออกเพลงเดียว
เออ
อยู่น้ำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายบุญลายสายเงาบุญหอนยอนเกี่ยวค่ะสิบนิ้วไม่พัชรีกราบลงแถบตักอีพออีเมเรียกว่าพี่น้องบ้านเฮาผู้สาวซ้ำหน่อยด้านหน้าเวทีสุผู้สู่คนสุขคำสู่ไปวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะถือว่าเป็นมือแรกเป็นครั้งแรกของกับทีมงานหมอลำซิ่งร่วมสมัยใหม่พัชรีชัยเลิศได้มาหมอบความมวลความสื่อได้มาสั่งความรำคาญในพี่น้อง
ความสำราญสะดอก
ความสำราญเดี๋ยวขออนุญาตประกาศไปจักหน่อยก่อนเดี๋ยวสิว่าเอ้าเวทีเครื่องเสียงหรือว่าเครื่องเสียงไม่พัชรีเปิดซ้ำนี่บอกเพิ่นบ่ให้เปิดแห้ง
ครับผม
จ้ะแต่ว่าก็ได้ยินกันสุขคนนะคะถือว่าเอาอกเอาใจถือว่าใจเขาใจเรา
ครับ
นะคะเอาใจทั้งสองฝ่ายเด้อพี่น้องเด้อขอเสียงคนหีเขียวเลย ขั้นแมนผัวถามก็บอกเขาไปว่าวันนี้ขอแค่ออกมาดื่มมา drink ออกมาดื่มมา drink โอเคไหมคะ
เออ
ไหนขอเสียงที่เท่าจริงใจนะ จัดไป เฮ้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  บ่อยากลองคนเบิ่งบ่กับผู้สาวเฒ่า อยากมีผู้บ่าวรุ่นน้องเป็นผู้ครองใจ ท่านน้องว่าดี เงินบ่เคยมีให้ใส่อยากได้อันใดที่หามาส่ง มาเป็นเนื้อคู่เสียหัวเองสำใด อีเท่าจริงใจอยากให้มาลองคบดู อยากพูดจัก ตั้งแต่น้องเป็นผู้เสียทะเลว่าสิสู้จนได้อายุตาเบยช่วยนะอยากลอง อยากลองคง มันเสียง ว่านอกใจยามนอกสูงเพียง เรือสีดังตัง ตังตัง ยามในยังไง อยากมีโมเมนต์ สาวเท่าในหัวสาว ก็อยากลองเบิ่งแม่บอกกับผู้สาว รับรองบ่เอาอีเท่าสิเฝ้าเอาใจ รับการเมื่อเธอ สิเป็นหรือใจไปอยากได้หยังสิหามาให้อีเท่า ได้ ขอบคุณค่ะ ไว้ไว้ไว้ อยากลอง อยากลองคง มันเสียงตรงตรง บนใจยามนอกสนเพียง เรือเสียง ตังตัง ยามในยังไหล อยากมีโมเมนต์ สาวเธอได้ผัวสาว อยากลอง แม่มองกับผู้สาวเขา รับรองบ่เอาอีเท่าสิเฝ้าเอาใจ รับฟังเมื่อเธอ สิ จะไปยันเสียข้าวมา ว่าเป็นนักร้องละผู้ประสบภัย
จะเรียนไม่ได้
พอใจหรือยัง พอใจสะใจพวกเธอหรือยัง ในเมื่อพวกเธอกล้าลุกฉันฉันจะเอาลูกฉันมาสู่กับพวกเธอ
โอ้มีหอดลูก
ตุ๊กติ๊กน้อย
ผู้ไหน ลูกพี่
ลูก
ออกทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเขาเข้าใจผิดก็ในฉันศิลปินค่ะ
ผู้ใดเป็นหัวหน้าวง
ฉันเป็นศิลปินฉันเป็นหัวหน้าวงอันนี้เป็นลูกฉันเสียงกรี๊ดก็ดังก็กูนี่ เอ หรือว่ากูเป็นศิลปินเปิด ตุ๊กติ๊กหน่อยหมอยลำดาบสวัสดีพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่นอย่าง
ตุ๊กติ๊กหน่อยหมอยลำดาบลูกไส้ไม่พัสลี
เดาเดาให้เพิ่นเบิ่งเพราะว่าร้องเพลงบ่จบกูก็เดาเลย
แม่นไผก่อนดิ
ลูกไส้
จะมาหาตั๋ว
อี
พี่น้องกรุงเทพพี่น้องเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่นี่เพิ่นมีโทรศัพท์เพิ่นเล่น TikTok เล่นเฟซเล่นไลน์เพิ่นรู้จักเบิดอะไรอย่ามาหาตั๋วว่าเป็นลูก
เออ ลูก
บ่แม่นลูก
ลูกข่อย
ผู้ใดว่าตุกติ๊กหน่อยเป็นผัวไม่พัชรีขอเสียงแน่
เป็นลูก
สิเป็นลูกจังได
เอามันก็เป็นลูกกูต้องไม่ดูดนมกูเนาะ
อันนี้ก็ได้ดูดนมเขาบ่ได้ก็ได้
เอ่อดูดอยู่
ดูดนมน่ะ
ดูดทั้งนมดูดทั้งหู
เอาออกไปตัวไหลเอากูสักวันหนึ่งกูจะเป็นกูจะไปเอ็นเขาเที่ยงแล้ว เอาด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเด้อด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเด้อ
ขายสักก่อน
เอาด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องเดิน
เออ
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาวันนี้เราไม่ได้ขายเฉาก๊วยชากำลาวเราไม่ได้ขาย
เออ
วันนี้เรามาขาย
ขายอะไร
ถั่วดิน ถั่วดินส้มโอแคบหมู ขนมเกี๊ยบกุ้ง แล้วก็กล้วย ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาสองมือลูกกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาเด็กห้าบาทผู้ใหญ่สิบบาทสำหรับในถั่วดิน
เออ
คั่วแล้วสิบบาทยังไม่คั่วยี่สิบบาท
เอาขวดแล้วคือถือกว่าพ่ท่านขวด
ขายที่ไหนกันเลยตัวเด็กมาฟรีเนาะ ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาไม่ต้องลังเลใจสองมือลูกกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามายังมารับอยู่ รับบ่ ยังมารับ ยังมารับกูเย่
ใส่เอามาเอามา
เป็นเขาเพียงแล้วล่ะ
นี่หนักหนักอีหลีตัวนี้
นักอีหลี ตอนแรกเป็นศิลปินอยู่หลังๆมาเป็นผู้ประสบภัย ขออนุญาตวางแล้วกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวสิลองเพลงประจบ
ความหักความแพงจากพี่จากน้อง
จ้า ปราบเปลื้มใจนักเฉลือเกินพี่น้องบางคนอาจจะว่าโอ๊ยมาเบิ่งไม่พัสลีบ่มีเงินจับมือได้บ่ พี่น้องบ่ต้องห่วง พี่น้องบ่มีเงินพี่น้องก็ถอดถอยกับแหวนไม่ก็ได้
ได้ บ่มีเงินก็จับได้
จับได้ก็ถอดถอยกับแหวนมาท่องกำลังขึ้นตอนเดี๋ยวข่อยเอาไปขายเอง โอ้ ตัวเล็กขอบคุณค่ะ ขอช้า
ขออย่าง
ขอลูกเพิ่นนี่
โอ้
ขอเสียงคนบางมวลอีกรอบ ไปกันต่อยาวๆในช่วงนี้กันแล้วกันค่ะอาจารย์นักดนตรีผลงานเพลงซิงกันใหม่ล่าสุดฮักสิ้นหินสามวานค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะครับผม ฟ้าเอ่ยฟ้าเอ่ยได้ยินแต่ป่าห้องมาลา ห้องทำ ลาลา ลบไปลบมาเมื่อบ้านน้องอยู่ หรือบ้านสบเอาวันนั้นผู้บ่าวไปเด้สาว บนหินสามบานคงไปเคียงโคได้โปรดรับรู้ น้องรอ อาย ร้อยแปดสิบไปกันเลย เฮ้ยเฮ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ ยาวมาก บุญกลางเสมอหน้าตาโนต้นเดียวใจแห่งเดียวให้ไม่อายอยู่เป็นปีตาไอ้น้องหักไปส่งประสานใจห้องอายบอกมาแล้วบอกมาไม่ น้องรอน้องรอดอกดีหัวใจเต็มที่หัวใจเต็มที่ ถูกสั่งมาให้ว่าหวานหวานเคยแอบอิงแค่พี่อายอยู่เพียงเรามาจะไม่จะเล่นเพลงอย่าไรแล้วเด้อมากระเดาโตเก่ายามไอหัวลาเผาจังสีนี้ใจก็ตามมาเอาเศร้าเศร้า มาเอาเศร้าเศร้าเด้ เจ้าเด้อเสียงน้องอายน้ำสายลมอย่าระดังนะเด้อเสียงน้องอายน้ำสายลมอย่าระดังนะเด้อไอ้ตุ้มจะต้องได้ยินน้องบ่น้องดังบ่มองดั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 งบ่มองน้องน้องกระทางสายลมพัดซาเซเซซาเซซาเซซาที่น้องอายเคยบอกเคยหมายเคยผมเคยออกออกก่อนเคยบอกแต่นา ขอบคุณค่ะ ปล่อยให้รักพังสิ้นหวังนี่ของอายสร้างบ่เกินละมาอายผู้เคยนำกันห้องคอยห้องคอยอีสาวในน้อของคนรูปรอก่อนต่อต้องกลับคืนมาสากลได้ยินคำวอนของน้องบ่น้อ ลูกขอที่ตามไปไว้คือป่าสะเลลงตาลาเรื่องแม่ปากกาผู้เสียใจลงไปไปไปมาโอโลเห็นแม่หน้าพา เกิดมาเกิดมาสัญญาบุญเอสา เอ้ย ยาวมา ให้สาเป็นเรื่องอ่ะให้สาเป็นเรื่องอ่ะใจเจ้าอย่ามาสองสายลงกันเรียนกันเล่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 น เล่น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 แม่ฮักบ้านะละพังลงกันไอ้มะนาวให้ฮักนะ สามานพอนา น้ำเพชรสามานพอเด้อ